ทำนายหน้า TikTok จากค่าคอมมิชชั่นแค่หลักพันนะครับกลายมาเป็นหลักหมื่นต่อวันทำได้ยังไงคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับวันนี้โค้ชบีจะมาเล่าถึงเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับคือคุณโน่ไดโนนะครับแกเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำนายหน้า TikTok อยู่แล้วนะครับแต่ค่าคอมที่แกได้ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับหรือได้สูงสุดก็คือประมาณวันละพันกว่าบาทนะครับจนกระทั่งคุณโน่ไดโนเนี่ยได้มาศึกษาหนังสือของโค้ชบีเล่มนี้นะครับหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนพอคุณโน่ได้อ่านไปแล้วนะครับได้เอาเคล็ดลับการทำนายหน้า TikTok จากหนังสือเล่มนี้นะครับไปปรับปรุงต่อยอดและพัฒนานะครับจนสามารถสร้างรายได้ได้หลักหมื่นต่อวันเลยนะครับและยังติดตะกร้าขายหนังสือของโค้ชบีอีกด้วยนะครับคุณโน่ไม่ได้เรียนกับโค้ชบีนะครับแต่โค้ชบีเนี่ยไปเจอคลิปนี้โดยบังเอิญแล้วคุณโน่กำลังรีวิวหนังสือโค้ชบีอยู่ครับโค้ชบีก็เลยกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็ดีใจแล้วก็ชื่นชมคุณโน่ไดโนมากๆเลยนะครับว่าเป็นคนที่ทำจริงนะครับคุณลองเข้าไปส่องช่องเขาได้นะครับคุณจะรู้เลยนะครับว่าคนที่ทำนายหน้าได้หลักหมื่นต่อวันนั้นเนี่ยเขามีวิธีคิดและวิธีการลงมือทำอย่างไรและถ้าเกิดคุณสนใจหนังสือของโค้ชบีที่คุณโน่อ่านนะครับคุณเข้าไปที่คลิปนี้ได้เลยครับโค้ชบีนั้นเนี่ยปักลิงก์คลิปของคุณโน่เอาไว้แล้วนะครับคุณเข้าไปสั่งซื้อผ่านคลิปของคุณโน่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับไม่ชอบอ่านหนังสือนะครับอยากเรียนกับโค้ชบีแบบจริงๆจังๆนะครับโค้ชบีก็มีคอร์ส TikTok สอนแบบนั้นตรงๆด้วยเช่นกันคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมี2แบบนะครับคือแบบออนไลน์แล้วก็แบบสอนสดเจอตัวจับมือทำนะครับแบบออนไลน์เนี่ยเป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับพอคุณสมัครปุ๊บนะครับแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มนะครับเข้าไปเรียนได้เลยทันทีนะครับโดยในกลุ่มนะครับจะมีทั้งหมด10 บทนะครับโค้ชบีจะเรียงร้อยตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่10ให้แล้วให้คุณเข้าไปเรียนเรียงตามบทที่โค้ชบีกำหนดเอาไว้ได้เลยเรียนจบนะครับคุณจะทำนายหน้า TikTok เป็นคุณจะขายของบน TikTok แบบมีสินค้าตัวเองแบบเป็นเจ้าของสินค้าก็เป็นแบบ dropship ก็เป็นนะครับเนื้อหาในคอร์สนะครับมีตั้งแต่สอนคุณสมัคร TikTok สมัครนายหน้า TikTok สอนคุณเปิดร้านค้าแบบมีสินค้าของตัวเองสอนวิธีการคุณทำคลิปให้หยุดนิ้วคนดูทำยังไงสอนแหล่งหาไอเดียในการทำคลิปทำคอนเทนต์สอนวิธีต่อยอดว่าเราจะพัฒนาคอนเทนต์ของเราได้อย่างไรทำอย่างไรไม่ให้คอนเทนต์เราตันสอนวิธีการติดตะกร้าใส่เสียงเพลงแม้กระทั่งสอนวิธีการตัดต่อคลิปก็มีสอนอยู่ในคอร์สนี้ด้วยนะครับและรวมกระทั่งถึงคนที่อยากเปิดรับอาหารในหน้าเอาสินค้าตัวเองไปช่วยขายก็มีสอนอยู่ในคอร์สนี้และรวมกระทั่งการยิง ad TikTok ก็มีสอนอยู่ในคอร์สนี้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าสนใจคอร์สออนไลน์นะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยและเมื่อคุณจิ้มสั่งซื้อแล้วนะครับโค้ชบีจะส่งโปสการ์ด1ใบพร้อมสมุดโน้ต1เล่มนะครับไปให้คุณที่บ้านเลยนะครับให้คุณดูวิธีการเรียนนะครับในโปสการ์ดนะครับแล้วติดต่อเข้ามาเพื่อเปิดคอร์สเรียนได้เลยครับผมและอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านครับซึ่งรอบต่อไปนะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 นี้ แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้หลังวันที่ 20 ตุลาไปแล้วนะครับ ให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมนะครับว่ารอบสอนสดจะจัดขึ้นอีกทีเมื่อไหร่ และใครนะครับที่เรียนสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยให้กับคุณไปด้วยฟรีๆและนอกจากนี้นะครับคุณยังสามารถเอาคำถามที่คุณติดนะครับหรือคำถามที่คุณทำ TikTok อยู่แล้วเจอปัญหานะครับเอามาปรึกษากับโค้ชบีได้ตัวเป็นๆในวันเรียนวันนั้นเลยนะครับโค้ชบีเปิด free time ให้คุณเลยนะครับปรึกษากันแบบตัวต่อตัว case by case ได้เลยครับและพิเศษมากไปกว่านั้นนะครับใครที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมหนังสือเล่มนี้ให้คุณไปด้วยครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok ครับเป็นหนังสือที่สอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นแม้ว่าคุณไม่มีความรู้จาก TikTok เลยเป็นศูนย์นะครับจนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนบน TikTok อยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดแล้ว และที่สำคัญนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับคุณมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะจะแจกให้เฉพาะกับคนที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีเท่านั้นครับถ้าเกิดคุณสนใจนะครับอยากเรียนแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยและเมื่อคุณจิ้มสั่งซื้อแล้วนะครับโค้ชบีจะส่งโปสการ์ด1ใบพร้อมสมุดโน้ต1เล่มนะครับไปให้คุณที่บ้านเลยนะครับให้คุณดูวิธีการเรียนนะครับในโปสการ์ดนะครับแล้วติดต่อเข้ามาเพื่อเรียนสอนสดได้นะครับถ้าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือคอร์สเรียนนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์